ก็ใกล้ที่จะได้แชมป์ของการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกรายการ World Tour Final สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นที่ อิมแพค อารีน่า เมืองทองธานีแล้วนะคะ งานนี้ถือค่ะว่าสร้างความสุขให้กับคอกีฬาชาวไทยได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ เหล่าดาราคนในวงการบันเทิงเองนะคะ ก็จัดเต็มในการเชียร์นักกีฬาไทยให้คว้าชัยมาครองเช่นเดียวกัน รวมถึงนางเอกสาวที่พ่วงตำแหน่งนักกีฬาแบดมินตันอย่างริชชี่ อรเณศ ก็ออกปากนะคะว่ากำลังใจจากกองเชียร์นั้นมีความสำคัญไม่น้อย เพราะว่ารับรู้ได้จากประสบการณ์ของการแข่งขันแบดมินตันที่ผ่านมาของเธอเองค่ะ
สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแบบตอนลิศเด็กๆเนี่ยเวลาแบบลิศแข่งแบดอะค่ะลิศก็จะชอบมากเวลาที่มีคนเชียร์เราแบบดังๆ จริงๆเป็นเพราะว่าแบบบางทีเราจะหมดแรงแล้วไงค่ะแต่พอเราได้ยินเสียงเชียร์เราก็จะรู้สึกแบบฮึบขึ้นมาอีก ใช่ค่ะกำลังใจสำคัญมากนะคะเชียร์นักกีฬากันเยอะๆค่ะ จริงๆเมื่อก่อนแมตช์ใหญ่แบบนี้จะจัดที่เมืองนอกตลอดก็เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยต้องเดินทาง แต่ว่าตอนนี้คือประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเองก็ดีใจมากๆรู้สึกว่าแบบแสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยเราด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าคนไทยทุกคนจะได้เชียร์นักกีฬาไทยอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เพราะอยู่ในบ้านเราเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาแบดมินตันไทยทุกคนเลยนะคะ สู้ๆนะคะลิจะนั่งเชียร์อยู่ที่บ้านค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TreuInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TreuInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ